แก๊งคอลเซ็นเตอร์ช่วงนี้เหมือนจะเงียบหลังจากที่รัฐบาลค่ะเพิ่งปราบปรามไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่พวกมันไม่ได้หายไปไหน และดูเหมือนว่าการคัมแบ็กรอบนี้เนี่ยจะใช้วิธีและกลลวงที่แนบเนียนขึ้นกว่าเดิม ที่แม้แต่ทีมงานของ The Standard เองก็ยังโดนค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าทีมงานของ The Standard เนี่ยเพิ่งถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก จนทำให้เสียเงินไปกว่า 170,000 บาท อย่างกรณีของทีมงาน The Standard นะคะ วิธีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้หลอกลวงเนี่ยก็คือเริ่มมาจากการที่โทรมาแล้วก็แอบอ้างว่าโทรมาจากช็อป AIS ช็อป Central นครสวรรค์ โดยเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์เนี่ยคล้ายกับเบอร์โทรธรรมดาทั่วไปเลยนะคะโดยมีการแจ้งชื่อเจ้าหน้าที่รหัสประจำตัวเสร็จสรรพเลยทำให้ดูน่าเชื่อถือ ก่อนจะบอกว่าผู้เสียหายนั้นเนี่ยถูกแอบอ้างว่าถูกเอาข้อมูลไปเปิดเบอร์ ก็เลยอยากให้ผู้เสียหายค่ะ ไปแจ้งความ โดยให้ทางเลือก 2 ทางด้วยกัน 1 คือไปที่สภ.นครสวรรค์ และ 2 คือให้โอนสายให้ตำรวจ แน่นอนนะคะว่าด้วยความที่ตัวผู้เสียหายเองเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานคร ดังนั้นทางเลือกที่2เนี่ยจึงน่าจะดีกว่าก็คือให้โอนสายให้ตำรวจค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เข้าทางมิจฉาชีพเลยนะคะ มิจฉาชีพก็ทำทีว่าโอนสายไปให้ตำรวจสภ.นครสวรรค์ ก่อนที่ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะย้ายให้ไปคุยกันในไลน์แต่ว่าความแนบเนียนที่เป็นจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อว่าปลายสายที่วิดีโอคอลมาเนี่ยคือตำรวจจริงๆ ก็คือว่ามีการวิดีโอคอลให้ดูเลยนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเนี่ยก็คือแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ถือกล้องโทรศัพท์มือถือ เดินไปให้ดูภายในแล้วก็บริเวณสภ.นครสวรรค์เลย ซึ่งอันนี้ผู้เสียหายเนี่ยก็มารู้ภายหลังนะคะว่าเคสอื่นๆที่โดนโดยอ้างสภ.นครสวรรค์เหมือนกันเนี่ยโดนคล้ายกันและที่พีคกว่าก็คือวิดีโอคอลที่ตำรวจที่โทรมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าภาพเนี่ยเป๊ะเหมือนกันเลย ก็เลยคิดเลยนะคะว่าที่ตำรวจวิดีโอคอลมาเนี่ยอาจจะเป็นวิดีโอที่ใช้ในการหลอกเหยื่อต่างๆเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะพอพาทัวร์สภ.เสร็จก็ทำทีรับแจ้งเรื่องคดีของ AIS ให้ แล้วก็ขู่ว่าผู้เสียหายเนี่ยจะต้องเป็นผู้ต้องสงสัยเอาไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าห้ามวางสายหรือว่าตัดสายโดยเด็ดขาด จากนั้นค่ะก็เริ่มทำทีเป็นส่งเรื่องไปให้ตรวจเช็คประวัติ ก่อนจะบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกนำชื่อไปเปิดบัญชีม้าในคดีค้ายาเสพติด รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท พร้อมกับส่งหมายปลอมมาให้ในแชทไลน์ด้วย แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็เลยบอกนะคะว่าทางผู้เสียหายจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน อันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้เกิดการโอนเงินไปยังฝั่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ว่ากลวิธีที่พวกมันใช้คือยังไง แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะให้เราตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยแหละค่ะ โดยให้มีการบอกว่าเรามีจำนวนบัญชีกี่บัญชีบ้าง แล้วก็เริ่มให้เราย้ายเงินจากบัญชีหนึ่งไปบัญชีหนึ่ง ก่อนที่สุดท้ายจะให้โอนเงินไปยังปลายทางก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผู้เสียหายตัดสินใจที่จะไม่โอนค่ะ เพราะว่าคิดว่าพวก statement อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขอออนไลน์ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องโอนไปให้ตรวจสอบก็ได้
28ครับ28รบกวนช่วยจัดส่งเอกสารและหลักฐานนะครับ มาที่ห้องสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษนะครับสภ.เมืองนครสวรรค์ด่วนครับจะได้เร่งดำเนินการในการตรวจสอบ
28ค่ะจะทำการจัดส่งเอกสารเข้าสู่ระบบให้เดี๋ยวนี้ ร้อยเวรต้องระวังคดีนี้ถูกแต่งตั้งให้เป็นคดีความลับพิเศษ ย้ำนะคะ คดีนี้ถูกแต่งตั้งให้เป็นคดีความลับพิเศษ ถ้าผู้ต้องสงสัยมีอะไรให้รีบรายงานส่วนกลางทันที
แต่ทีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังมีกลลวงที่สามารถที่จะงัดขึ้นมาทำให้ผู้เสียหายเนี่ยสุดท้ายก็หลงกลด้วยการที่บอกว่าจะอายัดบัญชี และเมื่อผู้เสียหายเข้าไปดูก็พบว่าบัญชีถูกอายัดไปจริงๆ ตอนนั้นถ้าหากว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็คงเชื่อไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยนี่คือตำรวจจริงๆ ซึ่งตอนนั้นผู้เสียหายค่ะก็เลยกลัวว่าเงินในบัญชีอีกบัญชีหนึ่งที่มีอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเอาออกมาได้ก็เลยทำการโอนไป แต่ทีนี้เรื่องอายัดบัญชีผู้เสียหายก็มารู้ในภายหลังนะคะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรไปบอกข้อมูลต่างๆของผู้เสียหายถูกทั้งหมดแล้วก็ให้เหตุผลว่าโทรศัพท์นั้นตกน้ำทางธนาคารเนี่ยก็เลยทำการอายัดบัญชีให้ค่ะ ยังไม่พอนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ยังสั่งให้ผู้เสียหายขายหุ้นสหรัฐในนามทั้งหมดแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าตอนนั้นตลาดยังไม่เปิดและผู้เสียหายก็กดยกเลิกได้ทันนะคะ แต่มันก็ยังไม่ละความพยายามค่ะยังบอกให้ผู้เสียหายเนี่ยเอาบัตรเครดิตที่มียอดเหลือมาแต่ว่าโชคดีนะคะที่ผู้เสียหายเนี่ยไม่มีบัญชีบัตรเครดิตไม่สามารถที่จะกดเงินสดออกมาได้คนร้ายเนี่ยก็เลยใช้วิธีว่าให้ผู้เสียหายไปยืมเงินคนอื่นมา 50,000 บาทแล้วก็อ้างว่าศาลเนี่ยจะมีดุลพินิจให้กับผู้เสียหายที่กำลังจะพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ขู่ว่าถ้าหากว่าไม่ทำหรือว่าไม่ตรวจสอบให้ครบทุกบัญชีก็จะโดนหมายจับในทันทีค่ะ ทีนี้พอผู้เสียหายนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินสดมาจากไหนจะไปยืมใคร ยิ่งเวลาที่ผู้เสียหายประวิงเวลาไปเรื่อยๆค่ะทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็จะใช้วิธีว่าถ้า 50,000 ไม่ได้ลดเหลือ 20,000 ก็ได้จนสุดท้ายลดเหลือหลักพันแต่ตอนนั้นผู้เสียหายก็รู้ตัวแล้วนะคะว่ากำลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกก็เลยใช้วิธีการที่ว่ามีสติแล้วก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆจนกว่าที่ตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดและหลังจากนั้นก็ทำการโทรไปยังธนาคารทั้งสองเจ้าเพื่อให้ทำการอายัดบัญชีค่ะ คือเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยเรายังคงเตือนกันอยู่ทุกวันนะคะ แต่ก็ยังมีเหยื่อหลงกลในทุกๆวันเช่นเดียวกัน และถึงแม้รัฐบาลไทยจะร่วมมือกับรัฐบาลจีนในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ก็ดูเหมือนว่ายังมีช่องโหว่ให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ใช้กันอยู่ตลอด อย่างกรณีของพนักงาน The Standard เองนะคะ จากกรณีนี้จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแอปที่ใช้ในการป้องกันหรือว่าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลาย ทั้ง Who's Call หรือว่า Blacklist Seller ปรากฏว่าแอปหรือว่าโปรแกรมเหล่านี้ค่ะ ไม่อัปเดตแบบเรียลไทม์ดังนั้นตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายพยายามที่จะนำชื่อไปตรวจสอบ แต่ก็ปรากฏว่าไม่เจอ จนกระทั่งว่ามาขึ้นหลังจากที่ถูกหลอกไปแล้ว เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยมัน delay ไปประมาณ 1-2 วันเลยทีเดียวค่ะ ช่องโหว่ที่2เนี่ยคือเรื่องการอายัดบัญชีที่คนร้ายทำได้ง่ายเกินไป เพียงแค่มีข้อมูลส่วนตัวของเราสามารถบอกได้ถูกทั้งหมด ธนาคารก็อนุญาตให้อายัด โดยไม่มีการป้องกัน 2 ชั้นหรือ 3 ชั้น เพื่อเป็นการป้องกันการสวมสิทธิ์หรือว่าแอบอ้างของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ และ 3 คือระบบการทำงานของหน่วยราชการที่มีความซ้ำซ้อนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ล่าช้าด้วยทำให้จนถึงตอนนี้ผ่านมา 5 วันแล้ว ผู้เสียหายเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแจ้งความได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะพีทก็ได้เอาข้อมูลนี้เนี่ยไปคุยกับผู้การแจ้หรือว่าพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึง ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ผู้การแจ้เปิดเผยนะคะว่าในปี 2568 จำนวนคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ความเสียหายเฉลี่ยต่อวันยังคงสูงถึงประมาณ 60 ล้านบาทต่อวัน จากเดิมความเสียหายประมาณ 90-100 ล้านบาทต่อวันค่ะ
จะแอบอ้างเป็นตำรวจปปงมันไม่มีนะครับไม่มีตำรวจคนไหนขยันถึงจะต้องโทรไปหาผู้เสียหายผู้ต้องหาไม่ค่อยมีหรอกครับไม่มีเลยนะครับวิดีโอคอลเป็นตำรวจปลอมเป็นตำรวจเขาจะต้องมีเอกสารหมายจับไปที่บ้านเท่านั้นอยู่ๆจะให้คุณมาพบตามโรงพักนู่นโรงพักนี้ไม่มีครับอันนี้มันเรื่องเดิมๆเลยนะเนี่ยเรื่องเดิมๆเลยแหละ
นอกจากประเด็นเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สิ้นซาก ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้มาตรการของภาครัฐเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่า แต่สำหรับผู้เสียหายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากได้เงินคืนค่ะ แล้วก็อยากให้หน่วยงานของรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งติดตามคดีให้ได้เร็วที่สุด ไม่ใช่ช่วยคดีแต่คนที่ดังหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นค่ะ